นักร้องสาวอารมณ์ดี เปิดใจเคลียร์ครั้งแรก มีลูกกับฟิล์ม รัฐภูมิจริงไหม อยู่ดีๆก็งานเข้า มีประเด็นข่าวไม่เคยซ้ำ สำหรับนักร้องนักแสดงสาวอารมณ์ดี ลาล่าอาสยาม เมื่อล่าสุดเจอเพจเขียนข่าวพาดหัว พระเอกฟิล์ม รัฐภูมิ ให้ของขวัญราคาหกหลัก ยอมรับว่าอยู่ด้วยกันมานาน ยี่สิบ ปี งานนี้ลาล่าจึงอยากจะขอเคลียร์ชัดๆในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าที่อยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ปี คือการอยู่ในบ้าน อาร์ เอส และภาพนี้คือภาพเก่าช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก ช่วงหนักเธอยอมรับว่าช็อตจริง แล้วฟิล์มก็ยื่นมือเข้ามา support ช่วยเหลือด้านการเงิน และด้วยความที่สนิทกัน เราจึงชอบเล่นแบบการกอด การหอมกัน คนเลยอาจจะเข้าใจ ในส่วนนี้ผิดไปได้ ยืนยันว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องกัน สนิทกัน รู้จักกันมานานส่วนประเด็นข่าวที่ว่าซุกลูกกับฟิล์มนั้น ลาล่าเผยความจริงว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกชายของน้องสาวคนเล็ก ซึ่งเราได้ขอคุณพ่อคุณแม่ของเด็กแล้วเรียบร้อย ที่จะให้เขาใช้นามสกุลเรา เพราะบ้านเรามีแต่ผู้หญิงหมด จึงอยากมีลูกชายไว้สืบทอดนามสกุล